ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-th กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสด S3 ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราบรรทัดแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถบันทึกรูปไปนะคะ แล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะ จากแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยนะคะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมเนาะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะไปดูยอดคนดูไลฟ์สดของเรากันนะคะ ก็ได้ทยอยขึ้นมาแล้วนะคะจากเมื่อกี้เนาะยังมีไม่ถึง10คนเลยนะคะคนดูไลฟ์สดของเรานะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น91คนกันแล้วนะคะก็ถือว่าดำเนินการไวมากๆเลยนะเมื่อกี้เราสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะยังไม่ถึง3นาทีเลยเนาะก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะยอดอาจจะขึ้นจะลงเนาะก็เหมือนกับคนเข้ามาดูไลฟ์สดของเราจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะทางเว็บไซต์เขาก็จะดำเนินการทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะจนยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนาะขึ้นมาจนครบกันเลยนะคะแต่ก็ใช้เวลากันนิดนึงนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผิดการได้ไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ